กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ เอาครับ มาในคลิปนี้มาพบมาเจอกับแอดวิไลนะครับ ตอนนี้เวลาเที่ยงวันกว่าๆนะครับ ตอนนี้แอดวิไลออกมาอยู่ที่บ้านสวนนะครับ มาเบิ่งน้องควายนะครับ มาเบิ่งน้องควายกับน้องออสการ์นะครับ เอามาในคลิปนี้เป็นคลิปที่ FC ขอมานะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ FC ขอมาว่าอยากให้แอดวิไลสรุป 12 สำนักที่เข้างวดที่ผ่านมานะครับ คือ 1 ตุลาคม จะเอาของใหม่และของเก่าให้ FC คุณพ่อคุณแม่ เอาง่ายๆ คือสรุปรวม 12 สำนัก ที่เข้าที่แตกงวดที่ผ่านมาครับ ก็คือ 1 ตุลาคม เอาคุณพ่อคุณแม่เตรียมสมุดปากกาไว้จักก่อนนะครับ ตอนที่ทางแอดวิไลกำลังเกริ่นหัวคลิปอยู่นี่นะครับ เตรียมสมุดปากกาไว้ ว่าแต่ละสำนัก 12 สำนักนี่ เพิ่นจะเน้นย้ำให้เป็นตัวใด สรุปมาเบิดแล้วทั้ง 12 สำนัก บ่แม่นครับ คงเหลือซองวันหวยออก เพราะว่าเสาร์วันหวยออกก็คือพรุ่งนี้ 16 ตุลาคมเฮาถึงจะได้นะครับ ซองวันหวยออก จะยังคงเหลือซองวันหวยออกนะครับ ให้คุณพ่อคุณแม่เตรียมสมุดปากกากันเลยครับ ตอนนี้ที่แอดวิไลกำลังเว้าอยู่นี่นะครับ เตรียมสมุดปากกามา เพราะว่าแอดวิไลจะให้โชว์ แอดวิไลจะโชว์งวดที่ผ่านมาก่อน สรุปงวดที่ผ่านมาให้เบิ่ง แล้วก็ต่อด้วยงวด 16 ตุลาคมนะครับ ว่า 12 สำนักนี่ งวด 16 ตุลาคมเพิ่นวงกลมตัวใดแน่ ให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เขียนทันนะครับ ได้เขียนตัวเลขแนวทางทัน งวดประจำวันที่ 16 คลิปนี้แอดวิไลจะไปเร็วจักหน่อยนะครับ เพราะว่าสรุป 12 สำนักรวดนะครับ เพราะว่าจะโซ่ทั้งของเก่าของใหม่ จะเริ่มจากงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับ งวดที่ผ่านมาก็คือแอดวิไลบอก 65 ตรงๆ ซองสาววันหวยออกนะครับนี่ ซองวันหวยออกนะครับ 65 ตรงๆ นะครับ นี่คืองวดที่ผ่านมา ต่อไปครับ สำนักที่สอง น้องฟ้างามนะครับ น้องฟ้างาม บน 65 ล่าง 59 นะครับ แตกบนแตกล่างนะครับ น้องฟ้างาม สำนักที่สองต่อไปนะครับ ไปเร็วนะครับ คืออันนี้เป็นงวดที่ผ่านมา สรุปให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน ซอง 80,000 สาย ผอ. นะครับ วิ่ง 9 กับ 5 แนวทางแตก 59 ตรงๆ ล่างนะครับ เพราะว่าช่องแปดมือสายพอจะเป็นบนล่าง แนวทางเพิ่นจะมีแค่นี้นะครับ ต่อไปไปเร็วจักหน่อยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ คนติดอ่าง 59 ตรงๆ เลขวิ่งก็มานะครับ นี่คือสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่ง ให้เบิ่งให้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับ ไปเร็วจักหน่อย ต่อไปครับ คนนอนทุ่ง คนนอนทุ่งนี่ ล่างแตก 59 ตรงๆ บนแตก 665 แต่ของคนนอนทุ่งเป็น 56 เข้าเป็นตัวกลับ ก็ถือว่าเข้าบนล่างคือกันนะครับ เลขวิ่งมาทั้ง 9 ทั้ง 6 แนวทางบนล่างคนนอนทุ่งนะครับ ต่อไปครับ ต่อไปคือเซียนวังน้ำเขียว แนวทางครับ 59 ตรงๆ เลขวิ่งวิ่ง 7 กับ 9 นะครับ 9 มาแตก 59 ไปเร็วจักหน่อยนะครับ ต่อไปครับ อ.หนองจาน เลขวิ่งไม่มาแต่ชุดจับคู่มานะครับ 65 ตรงๆ แตกบน อ.หนองจานนะครับ ไปต่ออีกนะครับ เพราะว่าเป็นสรุป ต่อไปครับ คนมักเลข 5995 นะครับ เข้าเป็นตัวกลับ เลขวิ่งมา 9 นะครับ นี่คือแนวทางของคนมักเลข คุณพ่อเตรียม คุณแม่เตรียมสมุดปากกา ถ้าวงกลม งวดนี้นะครับ 16 ตุลาคม เดี๋ยวโซ่งวดที่ผ่านมาเสร็จจะโซ่รอบเก่าต่อ รอบใหม่ต่อนะครับ สาวสกล วิ่ง 8 กับ 9 แตก 5995 นะครับ นี่ 12 สำนักนะครับ ต่อไปครับ ล็อกบนล่างจ่าดับนะครับ ล็อกบนล่างจ่าดับ เข้าเป็นตัวกลับนะครับ ล็อกบนล่างจ่าดับนะครับ 5995 ล็อกบนล่างจ่าดับนะครับ ต่อไปครับ ล็อก 3 ตัวบนแม่นิด กทม. งวดที่ผ่านมา 665 965 865 เอาง่ายๆ คือ 65 ตัวเดียวนะครับ FC นี่คือสถิติเก่างวดที่ผ่านมาแม่นิดส่งมาให้ดู งวดนี้ก็ส่งมาแล้วนะครับ ล็อก 3 ตัวบนนะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลจะนำมาเสนอให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน นี่คือ 12 13 สำนักที่งวดที่ผ่านมา อ.ศิลป์นะครับ 5995 ตรงๆ เลขวิ่ง 8 กับ 9 นะครับ เลขติด 3 4 5 เป็นที่มาของ 5995 นี่คือรวม 12 13 สำนักงวดที่ผ่านมา สรุปมาให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน ปู่ซุ่มเงียบนะครับ เลขไม่มาด้วยกันหลุด แต่แนวทางเลขวิ่ง 5 เม็ดเดียว วิ่งบนวิ่งล่างนะครับ เม็ดเดียว 5 แนวทางแตก 5665 เข้าเป็นตัวกลับนะครับ เนี่ย ปู่ซุ่มเงียบนะครับ นี่คือสรุป งวดที่ผ่านมาให้ FC ได้ดูกันนะครับ FC ขอมานะครับ อยากให้แอดวิไลสรุปให้เบิ่ง ต่อไปงวดนี้นะครับ เตรียมสมุดปากกาหรือยังคุณพ่อคุณแม่นะครับ งวดนี้ก็คือ 16 ตุลาคมนะครับ ก็คืองวดนี้นะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลนะครับ จะให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันนะครับ เตรียมสมุดปากกาเรียบร้อยนะครับ เริ่มเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ได้สรุปงวดที่ผ่านมาได้ 6 นาทีกว่าแล้วนะครับ มันจะกินเวลาคุณพ่อคุณแม่หลายนะครับ สำหรับคลิปนี้ งวดนี้นะครับ เริ่มจากคนนอนทุ่งเลย วิ่ง 1 กับ 8 แนวทางบนล่างนะครับ คนนอนทุ่งนะครับ วงกลมที่ 60 71 82 นะครับ คือจะเขียนทันนะครับ 60 71 82 สามคู่ คุณพ่อคุณแม่คงจะจดทันแล้วนะครับ จะไปเร็วแน่จักหน่อย ต่อไป คนมักเลขนะครับ คนมักเลขงวด 16 นะครับ เป็นงวดใหม่เด้อคุณพ่อคุณแม่ วิ่ง 7 กับ 8 บนล่างสูตรมัดรวม แนวทางวงกลมไปที่ 78 98 71 นี่คือสำนักที่ 2 นะครับ คนมักเลขนะครับ แตก 12 สำนักวันนี้เอามาสรุปรวมกันให้ FC ได้ดูกันนะครับ ต่อไปเป็นสาวสกล งวดนี้ 16 ตุลาคมวิ่งมา 7 กับ 6 แอดวิไลจะทวนเฉพาะตัวที่เพิ่นวงกลมนะครับ จะทวนเฉพาะตัวที่เพิ่นวงกลมนะครับ ก็คือวงกลม 67 63 16 17 นี่คือตัวเน้นย้ำของสาวสกล คุณพ่อคุณแม่คือจะจดทันนะครับ แอดวิไลจะทวนเฉพาะตัวเน้นย้ำของเพิ่นให้นะครับ นี่คือพระเอกคือกัน ซอง 80,000 สาย ผอ. งวดนี้นะครับ 16 ตุลาคมคือมื้ออื่นนี่นะครับ วิ่งมา 7 กับ 1 เป็นบนล่างครับ งวดผ่านมา 59 ตรงๆ ที่สรุปไปก่อนหน้านั้น งวดนี้นะครับ ได้ 71 18 60 71 18 60 นะครับ นี่คือซอง 80,000 สาย ผอ. นี่คือสรุปสำนัก 12 สำนักที่แตกงวดที่ผ่านมานะครับ สรุปรวมให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน ต่อไปน้องฟ้างามนะครับ น้องฟ้างาม งวดนี้ 16 ตุลาคมคือพรุ่งนี้รัฐบาลจะประกาศผลนะครับ วิ่งไปที่ 9 กับ 0 เป็นสูตรมัดรวมบนล่างนะครับ น้องฟ้างามเน้นมาที่ 97 05 26 97 05 26 คุณพ่อคุณแม่คือจะจดทัน นี่คือน้องฟ้างามนะครับ ตัวเน้นย้ำ เอามาสรุปให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน เพราะว่า FC ขอมานะครับ คลิปนี้เลยจัดให้นะครับ สรุปให้ดูต่อไป ล็อกบนล่างของจ่าดับนะครับ งวดที่ผ่านมาแตก เข้าเป็นตัวกลับนะครับ 9559 นะครับ ล็อกจ่าดับนะครับ ล็อกบนล่างนะครับ งวดนี้ได้มานะครับ นี่คือล็อกนะครับ เพราะว่าล็อกจะไม่มีตัววงกลมนะครับ เพิ่นบ่เน้นย้ำนะครับ เป็นคือล็อกนะครับ ของจ่าดับนะครับ ต่อไปครับ คนติดอ่างครับ โซ่ไปแล้วงวดที่ผ่านมานะครับ งวดนี้ 16 ตุลาคมวิ่ง 5 กับ 6 นะครับ วิ่ง 5 กับ 6 คนติดอ่างนะครับ วงกลมที่ 69 กับ 05 ครับ ต่อไปนะครับ เพราะว่าน้องออสการ์มาถามนะครับ คนติดอ่างครับ งวดนี้ครับ เน้นมาแค่ 2 คู่นะครับ 69 กับ 05 วิ่ง 5 กับ 6 คุณพ่อคุณแม่คือจะจดทันนะครับ แต่ละสำนัก เพราะว่าแอดวิไลจะทวนตั้งแต่ตัวเน้นนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ FC บอกมาให้สรุปแบบนี้นะครับ 12 สำนักที่เข้านะครับ งวดที่ผ่านมา อ.สินนะครับ 16 ตุลาคม วิ่ง 9 กับ 6 แนวทางบนล่างสูตรมัดรวม วงกลมให้ 3 คู่ มี 97 26 16 ถือว่าส้นกันหลายสำนักอยู่นะครับ สำหรับ 97 แล้วก็ 16 นะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ อ.สินวงกลมให้ 3 คู่ 97 26 16 นะครับ ไปเร็วจังหน่อยนะครับ เพราะว่ามันสรุปรวม ล็อก 3 ตัวบนนะครับ แม่นิดบ่วงกลมให้นะครับ เพราะว่าเป็นเลขล็อกให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้คัดเอา งวดที่ผ่านมาเข้า 665 การสรุปแล้วนะครับ จะมีตั้งแต่ 91 92 93 แค่นั้นนะครับ งวดที่ผ่านมาเหมือนกัน เปลี่ยนแค่หลักร้อยนะครับ งวดที่ผ่านมาจะมี 65 เปลี่ยนแค่หลักร้อย งวดนี้เหมือนกันนะครับ FC เบิ่งให้ดี หลักร้อย FC คุณพ่อคุณแม่มักตัวใดแค่นั้นนะครับ เพราะว่าหลักหน่วยกับหลักสิบจะเป็น 91 92 93 แค่นั้น เลข 3 คู่นะครับ คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี นี่ครับ อาจจะไม่มีตัววงกลมนะครับ เลขจะมีแค่ หลักหน่วยหลักสิบจะมีแค่ 91 92 93 นอกนั้นเปลี่ยนแค่หลักร้อยนะครับ หลักร้อยจะมี 8 มี 4 มี 7 มี 6 มี 9 มี 0 907684 907684 นี่คือหลักร้อยแค่นั้น คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดีนะครับ งวดที่ผ่านมา 665 ตรงๆ เอามาสรุปให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน ต่อไปนะครับเซียนลำห้วยตึงงวดนี้นะครับ สรุปให้ 2 คู่ วิ่งบนล่าง 0 กับ 1 16 ติดอีกแล้วนะครับ 16 นี่ส้นหลายสำนักอยู่นะครับ 16 วงกลมให้ที่ 06 กับ 16 เซียนลำห้วยตึงนะครับ วงกลมให้ 2 คู่ เน้นๆนะครับ สรุปเร็วจักหน่อย ต่อไปครับ งวดนี้เซียนหนองบัวนะครับ วิ่ง 9 กับ 8 บนล่างสูตรมัดรวมนะครับ วงกลมให้ 3 คู่นะครับ 98 83 93นะ93 จะส้นที่ล็อกบนของแม่นิดนะครับนี่หลักหน่วยกับหลัก 10 93 นี่ส้นกับของแม่นิดแล้วนี่เซียนหนองบัว ให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดีนะครับเพราะว่าแอดวิไลสรุปไปเร็วในจักหน้อยเพราะว่าย่านคุณพ่อคุณแม่ว่ากินเวลาโดนนะครับ ต่อไปปู่ซุ่มเงียบครับ งวดนี้วิ่ง 9 เม็ดเดียว งวดที่ผ่านมาวิ่ง 5 เม็ดเดียวแนวทางบนล่างนะครับ บนแตก 665 ล่างแตก 59 สรุปแล้วมาบนมาล่างนะครับ งวดที่ผ่านมาวิ่ง5เม็ดเดียวสำหรับปู่ซุ่มเงียบนะครับงวดนี้ 16 ตุลาคมวิ่ง 9 เม็ดเดียวชุด 3 ตัว 497 แล้วก็ปูเน้นให้แค่ 2 คู่นะครับ ก็คือ 97 นี่ส่วนหลายสำนักนะครับ 97 19 นะครับ เน้นบนเบาล่างนะครับ ปูสุงเงียบบอกว่าเน้นบนเบาล่าง เลขที่ไม่มาด้วยกัน 8228จะเอาอยู่บองวดนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาเอาไม่อยู่ 59 ตรงๆ เลขที่ไม่มาด้วยกันนะครับ สรุปให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันเซียนวังน้ำเขียวครับ งวดนี้ วิ่ง 9 กับ 7 7 9 7 อีกแล้วครับ FC นี่ ชนหลายสำนักคือ 97 นะครับ เบิ่งให้ดี วงกลม 97 99 77 เซียนวังน้ำเขียว วงกลมบ่คือไผนะครับ 99 77 กับ 97 3 คู่นะครับ ต่อไปอหนองจานนะครับสำนักสุดท้าย12 สำนักที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมาเอามาสรุปให้ฟัง ให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันอีกชัดๆ วิ่ง 6 กับ 9 นะครับอหนองจาน แนวทางบนล่างสูตรมัดรวม วงกลมไปที่ 26 96 97 อีกแล้วนะครับ FC 97 นี่ชนหลายสำนักกับ 16 สรุปแล้ว เป็น สำนักสุดท้ายที่สรุปมื้อนี้นะครับ เอาง่ายๆก็คือ 97 นี่ชนหลายสำนัก 16 ก็ชนหลายสำนัก ตัวเน้นย้ำงวดนี้ 26 ด้วย นี่คือการสรุปของ 12 สำนักที่แตกงวดที่ผ่านมา คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดีนะครับ 12 สำนักสรุปรวมแล้วก็ ชุดแรกก็คือสรุปงวดที่ผ่านมาให้ดูก่อน แล้วค่อยเอางวดนี้ 16 ตุลาคม สรุปให้ดู อากินเวลาแน่จังน้อยก็ต้องขออภัย ย่านคุณพ่อคุณแม่บ่เข้าใจ เพราะว่าคลิปนี้ FC ขอมาให้แอดวิไลจัดให้นะครับ บ่เป็นหยัง อายุดีมีแฮงโชคๆ มันๆ ให้แนวทางแตกต่อเนื่อง คุณพ่อคุณแม่จะได้มีโชคมีลาภกัน สวัสดีครับ